ลำดับตอนนี้ไปก็ยังของนำโทษทางทการละเมิดพระวินัยมาพูดกับบรรดาเพื่อนบรรม,มชิตทั้งหลายแต่ว่าก่อนที่จะพูดเรื่องโทษทางวีไนก็ขอเตือนว่าที่ท่านทั้งหลายบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา มีพระบาลีบทหนึ่งว่านิพานัสสสิกิริยายะเอตังกาสาวังกะเหตวาซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอทำผ้ากาสาวะพัดให้แจ้งเพื่อพระนิพพานขอรับผ้ากาสาวะพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพานนี่การจะทำเพื่อระนิพพานให้เขาแจ้งได้แล้วก็ต้องมีจารณะสิบห้าสมบูรณ์แบบ มีบารมีสิบสมบูรณ์แบบมีพรหมิหารสี่สมบูรณ์แบบแล้วก็มีอิทธิบาทสี่สมบูรณ์แบบการจะสมบูรณ์แบบหรือไม่สมบูรณ์แบบเพียงใดท่านไปหาข้อศึกษาเอาพระคั้นเสษมีไว้แล้วไปรับมาคือไปซื้อเข้ามาแล้วมาฟังแล้วซื้อหนังสือมาดูก็ได้สำหรับโทษการละเมิดพระวินัยนี่ความจริงมีโทษหนัก แต่ถ้าว่าครูบาอาจารย์ท่านไม่สอนผมก็ไม่โทษครูบาอาจารย์เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านอาจจะบอกว่าท่านไม่รู้เพอ,อครูท่านไม่สอนมาการที่มีโทษทางพระวินัยก็หมายถึงว่าตกนรกบ้างเกิดเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างความจริงเรื่องนี้มีมาในพระไตรปิฎกคือในพระวินัย,ยปิฎกตนเอง เป็นของไม่ยากทำไมจึงไม่มีใครค้นคว้ามาสอนกันแล้วก็มักจะสอนกันบอกว่าอบัตรเล็กน้อยโปร่งตกคำว่าปรงอาบัตินั่นมันเป็นการยับยัง้งการกระทำความชั่วต่อไปเท่านั้นส่วนที่ชั่วไปแล้วมันก็ชั่วแล้วมันจะกลับคืนดีมาอีกไม่ได้สมมติว่าถ้าเราไปขลักไปขโมยของของบุคคลอื่นเขา แในวันต่อมาเราก็เลิกรักเลิกขโมยไอ้โทษที่รักที่ขโมยของของเขานะ่ะมันหมดโทษแล้วหรือยังทางกฎหมายเขาให้ไหมเข,เขายกโทษให้แล้วเปล่าความจริงมันก็เปล่าข้อน,นี้มีประมาณชั้นใดการละเมิดโทษในทางพระวินัยก็เหมือนกันละเมิดแล้วสแสแทงแสดงอาบัติสแสดงอาบัติก็ไม่ได้รู้ภาษาอะไรเลย ว่ากันส่งเดชไปอย่าลืมว่าสแสดงแล้วถึงแม้ว่าถ้าสแสดงแล้วทําถูกส่วนที่เสียมันก็เสียไป <c oughs> ดูตัวอย่างท่านท่านพระกบ,บินเป็นต้นนั่นเป็นหน่วยหนึ่งนี่ไกลหน่วยหนึ่งที่มาในพระวินัยปีดกให้กล่าวว่าเป็นเปรตมันไปนชิดคือเปรตพระเป็นอันว่าพระมหาโมคลานะ ท่านจำบรรษาอยู่ยนต์บนยอดภูเขาคิจโกูดพวกเราก็รู้แล้วนี่ว่าท่านองค์นี้มีทิพย์อยูุ่ยานเป็นพิเศษเป็นผพลเลิศในทางฤทธิ์ในวันหนึ่งท่านลงมาบินบาบกับพระคณะเดียวท่านเห็นเปรตเข้าท่านก็มีอาการยิม้มตามเรื่องราวนะพระวีนัยนี่ตอนนี้ท่านเจ้าคุณ ท่านกล่าวไว้ไว่าอย่างไงท่านลอกพระวินัยมาผมไม่ยม่าได้อ่านสํานวนของท่าน <c oughs> ดูสํานวนของท่านก่อนท่านบอกว่าสมัยต่อมาท่านพระมหาโมคันลาณองค์พระอราหารันต์ผู้มีทิพยปจักษุกได้เห็นเปรตซึ่งมีรูปร่างเป็นพระแล้วเปรตมีรูปร่างเป็นพระพิสุนีเปรตมีรูปร่างเป็นสักสิคมานา เปรตมีร <im itation> ูปร่างเป็นสามเณรีเปรตที่มีรูปร่างเป็นสามเนรนเปรตทั้งหลายเหล่านี้ล่องลอยอยู่ในเวหารและก็แถมมีบาดมีจีวรมีแปรคฏเอวของเปรตทั้งหลายเหล่านั้นอาพรนทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดรูปกรรทั้งหลายเหล่านี้ละหมดเป็นไฟลุกโชดช่วงเผาตัวอยู่ตลอดเวลา เป็นชื่ว่าไฟของสภาพเปลตไม่มีอาการดับเปล็เหล่านั้นก็ได้แก่ส่งเสียงร้องโคลนครางดิ้งกริ้งเกลือกวอากาศไอ้คำว่า,ากริ้งเกลือยัวอากาศในเขาไปตวอากาศได้เขาก็ากลิ้งวอากาศได้มีทุกขเวทนาอย่างสาหัสท่านได้กล่าวตอนนี้ตามพระสูตรเมื่อพระโมกขลานะเยี่ยม ยิ้มนะแย้มนิดๆเพราะว่าพระที่ท่านทรงคุณธรรมพิเศษเวลาคุยกันยิ้มก็ยิ้มอีกอย่างหนึ่งเวลาเดินไปเฉยๆเกิดยิ้มขึ้นมาบางทีพวกเราจะคิดว่าองค์นี้น่ากลัจะสติสตังไม่ดีอยู่ๆแล้วก็ย่องยิ้มมาเฉยๆไม่บ้าก็บอแต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น การยิ้มของท่านจะเป็นการแสดงออกว่าท่านพบอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นกรณีพิเศษเท่าแล้วฉะ <c oughs> นั้นในเมื่ออากษสาวกเบื้องซ้ายขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแกว้วแย้มยิ้มขนาดนั้นพระรัขณะทึ่งเป็นเพื่อนกันเดินไปด้วยกันจึงใด้ถามว่าท่านโมคคลานะยิ้มเรื่องอะไร ท่านโมกขล,ลานัก็บอกว่าเอาเก็บไว้ถามเวลาที่เราเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไ <c oughs> ใจตอนกลับมาจากบินลำบาตฉันข้าวแล้วองค์สมเด็จพระปฏิทีตแก้วออกรับแขกเทศโรรจพุทธบริษัททั้งพิสุพิสุนีอมบาสกอมบาสิกาสมณเณรสมณเณรีนางสิกขมานาสาหรับนางสิกขมานาน,นี้ท่านหลายอาจจะแปลกใจ สิกขมานาก็คือสมณเณรสมณเณรผู้หญิงสมณเณรผู้หญิงนี่บทยังไม่ถึงอายุสิบแปดรักษาศีลสิบพอ,อเข้าไปถึงอายุสิบแปดแล้วเป็นสิกขมานารักษาศีลหกอย่างเคร่งครัดเรียกว่าปิดนิดเดียวให้สึกทันที <c oughs> ไม่มีการต่อสิงกันแล้วไม่มีการลดยอน่อนโทษ ก็ในการถึงเวลาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงเสด็จออโปรดบรรดาพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าคือองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์รงเทศสอนบรรดาประชาชนจบในเวลานั้นพระมหามโหกขัลาจึงได้กราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าทูลถามถึงเรื่องราวของเปรตพระเปรตทิษุนี เปรตพระผู้ชายเปรตพระผู้หญิงเปรตเนนผู้ชายเปรตเนนผู้หญิงเปรตสิกขานนาเป็นต้นว่าที่มีบาจีวรและ,ะคตเอวไฟลุกโชนไหมไปทั้งตัวเธอก็ดิ้นร้องติดเครื่องไปในร้องไปในอากาศกลิ้งไฟกลิ้งมาไฟมันก็ไม่ยอมดับใช้เวลาเท่าไหร่ไฟมันก็ไม่ดับ ถะาถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเปรตทั้งหลายเหล่านี้มีกรรมอะไรพระเจ้าค่ะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสกับบรรดาพิสุทธิ์ทั้งหลายว่าพิกเวดูก่อนพิสุทธิ์ทั้งหลายในการก่อนบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านี้ก็เกิดเป็นมนุษย์เทอวว่า การเกิดเป็นมนุษย์ถือว่าเป็นโอกาสที่เป็นโอกาสที่ประเสริฐที่สุดก็มีกฎที่จะสร้างความดีได้สร้างความชั่วก็ได้ถ้าผมจะบอกว่าเกิดเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่สุดมีโอกาสที่จะสร้างความดีได้แต่ความจริงมนุษย์เขาไม่ได้สร้างแต่ความดีนี่เขาสร้างความชั่วกันกระถมไปถ้าไปพูดเรื่องความดีเข้าบันทีเขาจะเกลียดน้ำหนาเอา ดังนั้นยิ่งขอบอกว่าเกิดเป็นมนุษย์ประเสริฐที่สุดมีโอกาสสร้างทั้งความดีและความชั่วใครสร้างความดีก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ใครสร้างความชั่วก็ไปสู่ไบยภูมิเติงกล่าวว่าในที่สุดเมื่อเขาั้งหลายได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาในาศาสนาของพระรพุทธเจ้ามีพระน,นามว่าพระพุทธกสุก บรรดาคนทั้งหลายเหล่านั้นได้ฟังธรรมพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงโปรดก็มีความเรื่มใสตั้งใจอุปสมบทบรรมชาเป็นวิสุเป็นวิสุณีเป็นสิกขมานาเป็น,นสมณเณรสมณเณรีด้วยความเรื่อมใสจริงจริงตั้งใจว่าจะประพฤติดีประพฤติชอบเหมือนเหมือนกับบันทีบ่บรรดาพวกเราบวชกันอยู่เวลานี้ แล้วก็เหมือนเหมือนกับที่ท่านพระกระบ,บินบวดก็เหมือนกันที่ชายท่านพระก,กบ,บินตัวท่านพระก,กบ,บินแม่พระก,กบ,บินน้องสาวพระก,กบ,บินเวลาบวชก็บวด้วยความเรื่มใสแต่บวชเข้ามาแล้วกับเมาลาบเมายศเมาท้นเสริญเมาสุขสำหรับท่านที่ชายเท่านั้นที่เมาทำเมาทำก็เลยทำตนเสเป็นพระหรหันต์ไปเมาหนัก พระเมาไม่สางเมาความดีถึงที่สุดเป็นที่ควรบูชาแต่ว่าพระกบินท่านกับเมาความเลวแม่กับน้องสาวก็โลอยพลอยเมาไปด้วยท่านก็นเลยไปลเ,เวจีมหามารกนี่คณะนี้ก็เหมือนกันที่พูดถึงนี่ก็มีความเมาความดี เห็นองค์สมเด็จพระจนสีสุนสรดงวัธรรมศทศนาเป็นที่จับใจพอใจในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จระชจนาวร <c oughs> <G> ก็อยากจกบวชเข้ามาสร้างความดีจึงขอบวชในศาสนาขององค์สมเด็จพัญจนาสีมีพระน,นามว่าพระพุทธกศในระยะต้นประพฤติธร,ธรรมวินัยดีมากเคร่งรัดมัธยัตมีระเบียบเป็นอันดี แต่พอนอนนานเข้าความเชื่องม่เกิดขึ้นก็มีความรู้สึกว่าการเป็นพระนี่มันก็ไม่ต่างกับคนมีความรู้สึกเท่ากันนี่เป็นวิชาทิฏฐิแล้วสร้างความทานลงรูปกระการต่างๆเห็นว่าบัตรเล็กน้อยแสดงได้ก็เลยละเมิดมันดะตั้งแต่สังคาดิเศษสังคาดิเศษนี่เ้าเรีว่าอยู่กรรมได้ เมาทำสังขารดิเศษแล้วถึงปีก็ไปอยู่ไปอยู่กรรมที่เรียกว่าเขาเรียกว่าอยู่กรรมของล้วกันนะ <c oughs> อยู่ปริวาสกรรมนรล,ละเมิดอวบิสศษขี่ปยิตีปยิทีทุกกฎทุกภาสิทพือน,นอกจากสังขารดิเศษถือว่าเแบบสดงอวบตตกอย่างที่พระถือกันเวลานี้ นี่ละเมิดแบบนี้เป็นปกติเป็นการเห็นผิดประพฤติผิด,ผดเมื่อประพฤติผิดทำผิดวินัยมีอาจาระคือมีความประพฤติชั่วช้ามากไม่นำพาที่จะประพฤติปฏิบัติตามกะระแสพระพุทธดีกาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน การประพฤติตามพระธรรมวินัยพระธรรมนี่เรามีสอนกันอยู่แล้ววินัยนี่ความจริงต้องว่ากันทุกสิกขาบทจะไปลดสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งไม่ได้เวลานี้ผมให้อภัยอยู่หนึ่งสิขาบทคือข้อที่เรียกว่าจับรูปิยะในนิสกีปาจิตตีการรับเงินเนื้อทองถือว่ามีความจำเป็นไม่มีใครก็ให้อภัยกับพรา เราก็จําเป็นจะต้องรับรับไปเถอะแต่ว่าใจจงอย่าติดจงอย่าคิดว่าเราจะเป็นมหาเศรษฐีเราจะมีศักศีเพราะเป็นคนมีเงินมีทองมากเมื่อได้เงินได้ทองมันแล้วก็ใช้จ่ายตามกิจอันควรเกสวรวิสัยแลนเหลือจากนั้นเอาไปสร้างส่วนสาธารณประโยชน์ไปเลี้ยงเพื่อนพระด้วยกันซ่อมแซมคุณดีวิหารสงเคราะห์คนป่วยไข้ไม่สบาย สงเคราะห์บุคคลที่เกิดทุกข์ทกขภัยมีน้ําท่วมไฟไหมดิดูฝนแรงเป็นต้นเมื่อเขามีอันตรายเกิดขึ้นเราไปสงเคราะห์ได้อย่างนี้เป็นความดีและก็ควรจะทําอย่างนั้นแต่ว่าบรรดาท่านพวกนี้ไม่ได้ทําอย่างนั้นเป็นนักสะสมบ้าในลาบสะสมลาบบ้าในยศแบ่งยศมีอารมณ์อิจฉาดิ่สียา ไม่ประพฤติอยู่ในพรีมิหารสี่ขาดบารมีสิบขาดจรณะสิบห้าขาดพรมิหารสแล้วก็ขาดอิทธิบาทสรวมความว่าท่านพวกนี้ขาดหมดแต่ความไม่จริงว่าขาดนี่อาจจะขาดไม่หมดที่สิ่งที่ว่ามานี้ทั้งหมดถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งมันเป็นปัจจัยให้เกิดในนรกก็เป็นเปรต องค์มองค์สมเด็จพระรามาโล่ากระเช่าทรงตัดอย่างนี้แล้วสมเด็จพระบพิธีแก้วจึงได้มีพระพุทธดีกาจัดว่าพิกวีัูก่อนพิสุทั้งหลายขันบุคคลพู้นี้ตายจากความเป็นคนแล้วก็ต้องไปไม่อยู่ในนรกขุมใหญ่สิ่งการนานไม่อยู่นานแสนนาน ตอนนี้หลังจากนั้นมาศาสนาน,นี้หมดขึ้นมาสิ้นศตวรรษหนึ่งก็สิ้นพุทธกาลหนึ่งอคนพวกนี้ก็ขึ้นมาจากนารกเมื่อขึ้นมาจากนารกแทนที่จะเป็นคนหรือเป็นสัตว์ก็มาเป็นเปรตก็าน้าใสของกรรมชั่วที่ยังไม่อยู่ยิ่งต้องมาเกิดเป็นเปรตอยู่ในสมัยนี้ก็เป็นเปรตประเภทที่มีทุกแสนทุเรศอย่างยิ่ง เพือสภาพของเขาเป็นพระบ้างเป็นพระผู้ชายเรียกว่าพิสุสภาพเป็นพระผู้หญิงที่เรียกว่าพิสุณีเป็นภาพของศิกย์รรนาคือสมณเณรผู้หญิงที่บวชตั้งแต่อายุสิบแปดกินไปถ้าเป็นภาพของสมญเณรคือนเณรผู้ชายเป็นภาพของสมเณรีคือนเณรผู้หญิงถูกไปเผาได้รับความร,าร้อนส่งเสียงร้องอยู่อยู่แบบนี้ ก็เพราะว่ากรรมชั่วที่ตัวเองไม่มีความเคารพในพระธรรมวินยัยที่องค์สมเดเ็จพระจอมไตรปรมศมศสสันดา,ส,าสัมมาสัพพุทธเจา้าทรงแนะนำสอ,สอนรวมความว่าบวชเข้ามาแล้วบวชเพื่อการหลอกลวงอันนี้เวลายังเหลืออีกนิดหน่อยจะหาเรื่องมาพูดกับท่านมันจะจบหรือไม่จบก็จะพยายามเร่งรัด ก็ดูเอาเรื่องเล็กๆนะมาตอนนี้มาอีกเรื่องหนึ่งเป็นเปรตเหมือนกันขอเล่าเรื่องไปเลยคือในเขตพาราณสีท่านกล่าวว่าย่อมมีกาบดีผู้มีทรัพย์คนหนึ่งซึ่งเป็นผู้เลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนาได้สร้างอารามถวายเป็นที่อยู่ขมรรดาพิสุสงอารามหนึ่ง และก็นิมนต์พระบิณฑษ์ไปจำาต็กกูลของตนไปจำไป,ไปเป็นเจ้าวาดคราวนั้นก็มีพระบิณฑษ์หลายรูปเดินทางมาจากชนบทแดงไกลและยิงเข้าไปขออาศัยพักอยู่ในวาดนั้นชนทั้งหลายต่างก็มีความยินดีมีความเรื่องสายศรัทธาราะพระองค์นี้ท่านมีจริยาดีก็พากันบำรุงพระบิณฑษ์ต่างๆเพื่อต่างถิ่นนะ คำรุงพระบิสุขุแขกที่มาจากต่างถิ่นด้วยเจตปรจจัยปราณี่เป็นมากทําให้อาคันุกะเจือทพระที่มาต่างถิ่นได้รับความสะดวกสบายไม่ขัดสนยังคิดจะพักจุดใยวัานั้นนานแต่ว่าท่านเจ้าว่าเกิดความไม่พอใจด้วยคิดไข้เผื่อไปว่าลาบสก,การะทั้งหลายเหล่านี้เป็นของเรา เกิดขึ้นในวัดของเราหากไม่ให้เราแล้วพิสูุเหล่านี้จะคงอยู่ที่นี่ไม่ได้แมงฟาวถ้าอยู่ที่นี่ก็จะเกิดความไม่สบายจะไม่ยอมให้อยู่อย่างสบายสบายหรือว่าถ้าอยู่ที่นี่ก็จะแยกแยงลากไปเราก็จะไม่มีความสุขจริงคิดว่าถ้าอยากอยากไกลเลยถ้าเป็นอย่างนี้เราจะต้องให้พิสูจ์ทั้งหลายเหล่านี้ออกไปจากที่นี่ เมื่อมีอารมณ์คิดสนิธิยาอย่างนี้แล้วก็เริ่มดําเนินนโยบายที่จะขับไล่พิสูทน์ทัหลายเหล่านั้นออกไปชิจากอาวัดจึงเข้าไปหาท่านผู้สร้างวัดที่เจ้าของวัดคือกหบับรดีผู้มีทรัพย์มากแล้วก็กล่าวว่ากล่าวโทษพระคันดุกาต่างๆนานา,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 นานความจริงพระคันดุกาพวกนี้เป็นพระอาหารหันต์นี่กรรหนัก พระอรหันต์และพระอริยะนี่ท่านอยู่ที่ไหนสร้างความเลื่อมใสใแก่คนมากเพราะท่านเป็นผู้ไม่สะสมนี่เรื่องก็มีความต่อมาว่าแล้วก็บอกความปรงสงที่ตนไม่ปรารถนาแก่พระพิสุร่นนันอยู่ท่านก็หาบุญดีคนหูเบาเจ้าของวัดขึ้นได้ฟังพิสุข,ของตนมาว่าให้เพื่อก็เชื่อจึงได้รีบไปยัางาวาด แล้วก็ออกปากขับไล่ผิสูตสงนั่นหลายเหล่านั้นให้ออกไปจากวัดของตนเมื่อเห็นพระสองฆ์ยังไม่ออกไปตามคําสั่งก็ยังชักช้ายอยู่ก็ด่าบ,บ้างว่าบ้างตามภาษาคนที่มีโทสะจิตคือมีอารมณ์ร้อนโทสะจริตเดิมหอ้นาจแหงอกุศุณกรรมเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนี่ด่าเพียงครั้งเดียวนะคยงเขาดับขันไปถึงแก่ ชีวิตเกิดตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นเปรตอยู่ในหลุมแห่งหนึ่งน,นิ่ดาหนเดียวเกิดเป็นเปรตไปอยู่ในหลุมอุจจาระต้องทนทุกขเวทนาเป็นเปรตอยู่เช่นนั้นเป็นเวลานานครั้งหนึ่งพระมหามุคลานะองค์พระอรหันต์และกรสาวกเบื้องพุ่งเป็นกรสาวกเบื้องซ้ายเขาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า เห็นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเดินผ่านมาทางนั้นเปรเกรหมบุญดีผู้มีทรัพย์มากจึงโผล่ขึ้นมาจากหลุมอุจาระเพื่อให้บเบเถระผู้มีทิปยเจริญโเห็นขั้นบเบเถระเจ้าเห็นเป็ดแล้วจึงถามเถรวาจึงถามว่านี่ท่านเป็นใครโผล่ขึ้นมาจากหลุมคุดให้เราเห็นเช่นนี้ ท่านร้องควงครางอื้ออึงเพาทำไมท่านเคยทำกรรมชั่วอะไรไว้ตั้งแต่สมัยที่เป็นมนุษย์เปรก็ตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าว่าเจ้าเป็นเปรตเปรตที่ต้องเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสเพราะทำกรรมมันชั่วชติลามกไปมากจึงต้องมาเกิดเป็นเปรตในโลกนี้นี่ท่านบัมหาโมกลานะก็ถามต่อไปว่าดูก่อนเปรต ท่านได้ทํากรรมอะไรไว้หรือว่าได้กายกรรมวิจีกรรมมนโนกรรมด้วยการทาได้กายกล่าวด้วยาจาในาใจหรือผลกรรมชั่วทั้งหลายเหล่านี้จึงได้ประสบแก่ท่านในขณะนี้เลยก็ตอบว่าท่านเ้าค่าในชาติก่อนอาเข้าไปเจ้าเป็นกหาบุญดีผู้มีรัพย์มาก มีพิสุรูปหนึ่งเป็นแจ้ววัดอยู่ในวัดที่ข้าพเจ้าสร้างไว้ท่านมีความประพฤติเสียาจะนีในตระกูลมีใจกันด้างมีใจกันด้างนะแล้วก็ชอบด่าชอบปฏิพัษิ์ด่าพระลูกวัดที่ผมนี่ถูกมั้หรือเปล่าก็ไม่รู้ได้มายกโทษอาคันธุกาพิสุทั้งหลายที่เริงของข้าไปเจ้าหาว่าพระทั้งหลายเหล่านั้นเลว ข้าเจ้าฟังคําของสผู้เจ้าวาดนั้นแล้วก็กลับไปด่าพราคันโดกะให้ถอยออก,าากไปจากวัดผลนิ่งกรรมชั่วด่าพระครั้งเดียวเพียงเท่านี้ข้าวเจ้าจึงต้องมาตายจากความเป็นมนุษย์มาเกิดเป็นเปรตในหลุมคูดอย่างนี้ก็ามาหาโมก,กันและกันานนานานะก็ถามต่อไปว่าดูก่อนเปรตก็สู์เจ้าวาดที่เข้าไปสู่ตระกูลคือิสู้เจ้าวาดตรงนั้น ซึ่งเป็นคนที่มีปัญญาสามคือไม่มีปัญญาดีเป็นมิตรเทียมไม่ใช่มิตรแท้คดำลายขันตายไปแล้วไปสู่ภูมิไหนเปรตนีงก็ตอบว่าข้าแต่พระคุณเจ้าบัดนี้เขาพเจ้ายืนอยู่บนทิศะเขาไม่สุผู้มีกรรมลามกนั้นเธอมาเกิดเป็นเปรตในหลุมคูดคือหลุมอุจาระหลุมเดียวกัน อยู่ที่ใต้เท้าของกระผมเป็นเปรตบริวารของกระผมนี่ในเวลาเป็นเจ้าวาดแล้วให้ทายกไปยืนบนหัวก็ในสมัยที่เป็นเปรตข้าแต่ไปคุณเจ้ามนุษย์ทั้งหลายพากันถ่ายมู่ายคูดลงมาในหลวงคูนี้คือถ่ายอุจาระปัสสวะมาไออุจาระปัสสาวะทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นอาหารของข้าพเจ้า เล้วเมื่อข้าวิเจ้ากินอุจาระแล้วถ่ายอุจาระออกสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไหลลงไปเปรตเจ้าวาดเก่าก็กินอุจาระเข้าไปเจ้าวิธทีหนึ่งเป็นนภกษานเมื่อพระมหาบุกลาณะเทระเจ้าได้สดับคาของเปรตทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็มีใจกรุณาแต่แตว่าไม่รู้จะทำโดยการใดช่วยได้ยังไงเมื่อกรรมของเขาทําอย่างนั้น เป็นนั้นว่าก็ชายก็อกล่าวคำอำลาแล้วก็เดินทางต่อไปอริบรรดาเพื่อนพิสุสมณเณรทั้งหลายจงจำไว้ให้ดีนะว่าการบวชเข้ามาในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้อย่าถือเอาผ้าเหลืองเป็นเครื่องกันตัวมันจะมีโทษหนักทั้งนี้เพราะอะไรก็ดูตัวอย่างเปรตทั้งหลายเหล่านี้ที่เล่ามา เรื่องนี้ผมไม่ได้แต่งขึ้นมีมาในพระไตรปิฎกคือในพระวินยัยยปิฎกหากว่าท่านนังหลายมีความสงสัยใครอยากจะทราบว่ามีจริงหรือไม่จริงก็ขอบรรดาท่านนังหลายไปพิสูจน์เองในพระวินัยปิดกเล่มหนึง่งมีไวแล้วนี่เป็นกระแสวัสธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระประทีปแก้วฉะนั้นขอท่านทังหลายที่อุปสมบทบรรพชาเข้ามา เห็นถ้าว่าจะทนไม่ไหวก็รีบสึกษะะาเสก่เรื่องระเบียบเรื่องวินัยเป็นมีความสําคัญในการท่านลงตัวจงอย่ามีแกท่นานหลายจงเป็นผู้มีสติใช้ปัญญาพิจารณาเสมอจงอยาทําอะไรตามความรมณ์ที่เราคิดว่ามันดีก่อนที่จะคิดประเภทนี้ก็ต้องดูเสียก่อนตามระเบียบ สิ่งที่สําคัญก็คือหนึ่งจรณะสิบห้าต้องปฏิบัติให้ครบถ้วนสองบารมีสิบต้องมีอารมณ์ให้ครบถ้วนสมอิธิบาทสี่ต้องมีครบถ้วนสพรมวิหารสี่เตอครบถ้วนหกรรจัดนิวรณ์ให้ได้หกทรงฌานให้เป็นปกติเจเห็นธรรมดาของขันห้าสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้ว ก็ต้องขอ,อยุติว้าแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ปุณพนจงมีแด่บรรดาเพื่อนสาธมิกับพกท่านที่รับฟังสวัสดี